สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลง dungeon นะครับ เป็น dungeon ฮาโลวีนนะครับ อของที่ drop ก็จะมี อัญมณีนะครับ ทีมที่ลงก็ ข้างหลังใช้เจฟยืนนะครับ แล้วก็มีโรดี้นะครับ เอสไอรีน แล้วก็สไปนะครับ เปิด wave แรกก็ ใช้เจฟเป่านะครับ ที่สำคัญคือ ต้องไม่กด skill อัตโนมัตินะครับ ครับ เป่าไปแล้ว ปล่อยไว้เฉยๆเลยครับ เพื่อที่ wave สองนะครับ เราจะได้ ออก skill ก่อนนะครับ พอเปิด wave สองมานะครับ ศัตรูในนี้นะครับจะติดสถานะนะครับ ก็ใช้ skill ที่มีสถานะนะครับ
สองร้อยสิบ
นะครับ ตอนนี้ติดไปสองตัวนะครับ ก็ ใช้สไปนะครับ ติดน้ำแข็งไปอีก นะครับ แล้วก็ทำไทโอให้ตายก่อนนะครับ
ไปดู ไอ้เวียปอรอบนั้น ที่ไหนบอกว่า
เจ็บเป่าอีกรอบนะครับไทโอตายก็ใช้โรดี้นะครับหลบบับ
ไม่โดน โดนสองคน อานัทกับชัยวัฒน์
แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ มีอะไรก็ใส่ไป นะครับง่ายๆนะครับ หลักๆก็คือเวฟสองนี้ต้องเปิดด้วย skill ที่ ติดสถานะนะครับ มาดูว่าได้อะไรนะครับ ได้อัญมณีนะครับ
ตัดมาเพื่อนนะ